การบ้านของคุณครูวันนี้ก็จงเติมคำที่ใช้สระเอียนะคะสระเอียจะมี เอ อี ยอนะคะ พยัญชนะจะต้องอยู่ตรงกลางนะคะ ข้อหนึ่ง พ่อไปส่งฉันที่โรงอะไรคะ เรียนนะคะเอารอเรือไปใส่เป็นรอเอียนอเรียนนะคะ ต่อไปค่ะมานีใส่เสื้อสีสีอะไรคะสระเอีย เขียวนะคะขอเอียวอเขียว ต่อไปค่ะ ไฟฟ้าดับ ตาจุดตะตะอะไรคะสระเอียเกียงนะคะกอเอียงอเกียงนะคะ ไปข้อสี่ค่ะลุงกับป้าไป อะไรคะ ครูเว้นไว้เติมคำว่าอะไรคะ เที่ยวทอเอียวอเที่ยวเที่ยวเอกเที่ยวลุงกับป้าไปเที่ยวทะเลนะคะต่อไปค่ะบ้านมานะอยู่และครูก็มีจุดให้เติมนะคะแล้วก็ใหม่นะคะ เติมคำว่าอะไรคะบ้านมานะอยู่ เชียงใหม่นะคะสะกดชอเอียงอเชียงนะคะเติมเชียงนะคะ ต่อไปข้อหกอาชอบกินก๋วยก๋วยอะไรคะ เย็นตาโฟ ก๋วยอะไรคะก๋วยเตี๋ยวนะคะตอเอียวอเตียวเตียวจัตวาเตี๋ยวนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดชาวนาถือเคียวไป ทำไมข้าวคะ เกี่ยวนะคะเติมคำว่าเกี่ยวนะคะก็เอียวอเกียวเกียวเอกเกี่ยวนะคะ ต่อไปข้อแปดคุณย่าอยู่บ้านคนคนอะไรคะสระเอีย เดียวนะคะดอเอียวอเดียวนะคะ ข้อเก้า คุณแม่พาฉันไปเวียนอะไรที่วัดคะ เทียนนะคะเติมเทียนนะคะทอเอียนอเทียนนะคะ ต่อไปข้อสิบข้อสุดท้ายค่ะ มะนาวมีรสรสเป็นไงคะเด็กๆเปรี้ยวนะคะปอ รอเอียวอเปรี้ยวเปรี้ยวโทเปรี้ยวนะคะ อ่าคุณครูมีการบ้านอยู่สิบข้อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ